จำเป็นต้องตรวจน้ำตาลตลอดเวลาหรือเปล่าด้วยเครื่อง CGM ถ้าไม่ได้เป็นเบาหวาน บางคนอาจจะเคยเห็นเครื่อง CGM ที่มอนิเตอร์ระดับน้ำตาลตลอดเวลาโดยแปะไว้ที่แขน แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นเบาหวานไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องนี้ได้นะครับ เครื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้บอกน้ำตาลในกระแสเลือดโดยตรง แต่เป็นน้ำตาลในของเหลวระหว่างช่องว่างของเซลล์ แล้วมันยังมีการคลาดเคลื่อนด้วยนะครับ คือน้ำตาลที่โชว์ในตอนนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เวลาเดียวกันกับน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดจริงๆครับ แถมเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันจะเพิ่มความวิตกกังวลให้กับคุณด้วย โดยเฉพาะหากคุณมีโรคในกลุ่มของการกินหรือว่า eating disorder คือกินอาหารไม่ได้เหมือนคนปกติหรือว่าไม่อยากอาหารครับ ดังนั้นหลักการสำคัญของการที่คุณจะไม่เป็นเบาหวาน ไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องวัดระดับน้ำตาลตลอดเวลา แต่เป็นการที่คุณไม่กินแป้งน้ำตาล เพราะสิ่งนี้มันจะเพิ่มระดับน้ำตาลในกระแสเลือด และแถมมันยังไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินด้วยทำให้เกิดไขมันสะสมตามตัวมากขึ้นครับ นอกจากนั้นแล้วอย่าลืมออกกำลังกายร่วมด้วยนะครับ ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไงหมอแนะนำว่าอาจจะเริ่มต้นจากการเดินวันละ 30 นาที เพราะช่วยเพิ่มไขมันตัวดีอย่าง HDL ลดพุงลดน้ำหนักได้ด้วย เพราะคุณไม่ต้องการที่จะพึ่งยาไปตลอดชีวิตใช่ไหมครับ